ค่ะสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งแท่นชาร์จไฟนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวแผงที่สำหรับติดตั้งที่กำแพงนะคะ ให้ทำการเจาะรูพร้อมกับใส่น็อตลงไปนะคะ ยึดน็อตทั้งสามที่ค่ะ แผ่นตัวนี้นะคะ ที่กำแพงแล้วก็ให้ทำการสอดลงไปค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นตัวเสียบไฟนะคะ ก็จะมีสายเสียบไฟสามเส้นค่ะ ก็จะมีเส้นหนึ่งเป็นสายดินนะคะ เชื่อมต่อกับแรงดันไฟฟ้าที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ สำหรับสายชาร์จไฟนะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันค่ะ ก็คือแบบแบบช้านะคะ สายไฟชาร์จแบบช้า แล้วก็สายไฟชาร์จแบบเร็วค่ะ สำหรับสายไฟชาร์จแบบช้าตัวนี้นะคะ เราก็จะสามารถชาร์จกับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ ทิ้งไว้ในรถค่ะ สายตัวนี้นะคะ กรณีที่เราชาร์จไฟบ้านนะคะ ตรงปลั๊กไฟเต้าไฟตรงนี้ค่ะ จะต้องเป็นปลั๊กสามตานะคะ สามตา แล้วก็จะต้องมีสายดินค่ะ ถ้าไม่มีสายดินเราจะต้องทำการติดตั้งสายดินก่อนนะคะ ไม่ไม่ไม่งั้นนะคะ ก็จะไม่สามารถชาร์จแบตได้ค่ะ ปลั๊กชาร์จไฟก็คือจะเป็นแบบสามรูอย่างนี้นะคะ สามรูค่ะ สายชาร์จแบตแบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ ที่ที่เราจะดึงปลั๊กออกนะคะ เราจะต้องทำการเอ่อเปิดประตูรถหรือว่าปลดล็อกของรถก่อนนะคะ มิฉะนั้นไม่สามารถเอาปลั๊กออกได้นะคะ อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยค่ะ ปิดล็อกรถค่ะ หลังจากนั้นถึงจะทำการเอาปลั๊กออกนะคะ กรณีที่เราล็อกรถแล้ว และไม่สามารถเอาปลั๊กออกได้ ให้เราเข้าไปในรถค่ะ เราสามารถจะมาปลดล็อกตรงนี้ได้ค่ะ กดสองปุ่มนี้นะคะ ก็สามารถดึงปลั๊กออกได้แล้วค่ะค่ะ Xiao Peng นะคะ นอกจากที่เขาจะให้รีโมทคอนโทรลลงมาแล้วนะคะ ก็ยังมีการ์ดที่สามารถเปิดปิดล็อกแทนรีโมทคอนโทรลได้ด้วยค่ะ ค่ะ เรามาดูวิธีการใช้การ์ดกันนะคะ นำการ์ดใบนี้นะคะ มาแตะที่ตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถใช้แทนรีโมทคอนโทรลได้แล้วค่ะ ค่ะสำหรับวิธีของการทำงานของรีโมทคอนโทรลนะคะ วิธีการเปิดล็อกให้เราทำการกดที่ปุ่มด้านล่างค่ะ สำหรับวิธีการล็อกรถนะคะ ให้เรากดปุ่มด้านบนค่ะ วิธีการเปิดกระโปรงหลังนะคะ กดปุ่มค้างไว้ที่ทางด้านช่องด้านขวามือค่ะ สำหรับวิธีการเปิดช่องชาร์จแบตนะคะ จะมีด้วยกันสองข้างค่ะ ด้านขวาและด้านซ้ายนะคะสำหรับด้านขวานะคะก็คือเป็นการเปิดช่องสำหรับชาร์จแบบเร็วค่ะ ให้เรากด double click ค่ะ ด้านขวานะคะ double click ค่ะ ก็จะสามารถที่จะชาร์จไฟแบบเร็วได้แล้วนะคะ กรณีที่เราจะปิดค่ะ ให้เรา double click ที่เดิมนะคะ ช่องขวาค่ะ ค่ะ กรณีที่เราต้องการจะชาร์จแบตแบบช้านะคะ ให้กดที่ทางด้านซ้ายมือค่ะ double click ค่ะ ช่องชาร์จไฟแบบปิดช่องชาร์จไฟนะคะ ให้ double click ที่ด้านขวามือค่ะ ค่ะสำหรับการเปิดประตูหน้ารถนะคะ เราจะต้องไม่ไปบังไปบดบังตัวเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้คือบริเวณที่ตัวเซ็นเซอร์ทำงานจะต้องไม่ไปบังนะคะ ให้เรายืนมาตรงด้านหลังรถนะคะ พร้อมกับ กดตรงนี้ค่ะ ประตูก็จะเปิดโดยอัตโนมัติค่ะ เรามาดูการทำงานของปุ่มตรงประตูประตูรถค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม เปิดรถนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับล็อกรถค่ะ กระจกนะคะ วิธีปรับกระจกแล้วก็เลือกที่ตรงนี้ค่ะ สัญลักษณ์รถนะคะ กดเข้าไปสัญญสัญลักษณ์รถค่ะ แล้วก็ไปที่เมนู เมนูตรงนี้นะคะ กระจกค่ะ
请按方向盘两侧的上下左右键调节后视镜角度。
ค่ะ ทีนี้ เวลาเราปรับกระจกรถอะค่ะ เราเข้าไปเลือกเมนูในนี้ใช่ไหมคะ แต่เวลาปรับเนี่ยให้ปรับตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ซ้ายขวานะคะ ขึ้นลงค่ะ ขึ้นลง ต้องการทำให้รถเนี่ยไม่มีไฟนะคะ เราก็สามารถที่จะตัดเหมือนเป็นเบรกเกอร์ค่ะ เบรกเกอร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ กดประมาณ ห้า วินาทีค่ะ กด ห้า วินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กรณีที่เราต้องการที่จะกระจายไฟในรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะต้องมีตัวรีโมทคอนโทรลไว้ในรถนะคะ พร้อมกับทำการแตะเบรกค่ะ ไฟก็จะกลับมานะคะ เหยียบแตะเบรกสองครั้งค่ะ ไฟก็จะมานะคะ ค่ะ กรณีที่เราต้องการเช็คแบตเตอรี่นะคะ ให้เรามาดูที่ไอคอนตัวนี้ค่ะ ไอคอนแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ คลิกที่ปุ่มไอคอนแบตเตอรี่ค่ะ นะคะ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะมาเช็คตัวนี้ได้นะคะ ปกติแล้วก็คือจะมีการทำงานที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แต่เพื่อการความปลอดภัยของแบตเตอรี่นะคะ ปกติเราก็จะทำการชาร์จแบตอยู่แค่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ากรณีที่เราต้องการที่จะให้รถเนี่ยชาร์จแบตได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กรณีที่เราต้องการไปที่ไกลๆอะค่ะ ก็สามารถที่จะปรับให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ แต่ในกรณีปกติแล้วเราก็ควรที่จะปรับให้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้นะคะ กดปุ่มตรงนี้ค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะมีปุ่มที่เราสามารถเปิดช่องชาร์จแบตได้ค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็น <coughs> ช่องชาร์จแบตแบบช้าค่ะ ส่วนด้านขวามือตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องชาร์จแบตแบบเร็วค่ะ สำหรับแบตเตอรี่นะคะ ให้เราเลือกมาตรฐานแบบ ยุโรปนะคะ เพื่อที่จะเช็คระยะทางค่ะ จากที่เราดูแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะวิ่งได้อีก สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ
การควบคุมแอร์นะคะ ตอนนี้เราจะมาดูการควบคุมแอร์ที่แผงหน้าปัดจอตรงนี้นะคะ ก็เราจะเข้าไปตรงที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ จะเป็นจะเป็นแอร์ค่ะนะคะ ก็สามารถควบคุมได้ตามปุ่มตรงนี้นะคะ ปิดหรือว่า auto นะคะ และยังสามารถ ใช้มือค่ะ ใช้นิ้ว double click อย่างนี้นะคะ ขึ้นลงค่ะ ควบคุมทิศทางของแอร์นะคะ double click ก็จะเป็นการปิดปิดค่ะ ปิดแอร์นะคะ double click อีกครั้งก็จะเป็นการเปิดแอร์ค่ะ ตามจุดต่างๆที่รถเขามีแอร์นะคะ ควบคุมทิศทางค่ะ ปรับอุณหภูมิขึ้นลงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ปิดค่ะ โอเคค่ะ การควบคุมไฟนะคะ ไฟก็จะมาที่ไอคอนรูปรถตรงนี้นะคะ พอคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะมี จะมีหน้าต่างขึ้นมาค่ะ เราสามารถเลือกให้เป็น auto รถก็คือจะทำงานโดย automatic นะคะ อันนี้คือไฟ ต่างๆนะคะ เหมือนเหมือนการควบคุมรถทั่วไปค่ะ นะคะ เข้ามาควบคุมที่นี่นะคะ ต่อไปก็คือไฟภายในรถค่ะ เราสามารถเลือกสีสันต่างๆได้นะคะ ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะ มาเลือกสีตรงนี้นะคะ สีของรถ สีภายในรถค่ะ นี้นะคะก็คือจะเป็น การควบคุม น้ำฝนนะคะอยู่ทางด้านนี้ ส่วนตรงแผงตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผงควบคุม แอร์ค่ะ ความ ควบคุมขึ้นลงของแอร์นะคะ แล้วก็ความแรงของพัดลมค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือจะเป็นแผงควบคุมเสียงของ ดนตรีที่เราเปิดฟังค่ะ สามารถควบคุมได้ตรงนี้นะคะ ส่วนก้านตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นก้านที่เกียร์ค่ะ เปลี่ยนเกียร์ตรงนี้นะคะ
วิธีการเปิดกระโปรงรถนะคะ ให้ ดึงสองครั้งค่ะ double click ค่ะ กระโปรงรถนะคะ เราจะต้องทำการปิดดังนี้ค่ะ กดลงมานะคะ พร้อมกับ ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ กดด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ การจอดรถแบบอัตโนมัติ หรือการจอดรถแบบไร้คนขับ ให้เลือกที่ไอคอน P ที่แผง control รถก็จะเซ็นเซอร์หาที่จอดรถให้กับเรา เมื่อหาที่จอดรถได้แล้ว ให้เราเหยียบเบรก กรณีที่มีที่จอดรถมากกว่าสองที่ ให้เราเลือกจุดที่จะจอด ให้เราเลือกจุดที่จะจอดรถด้วยการกดตัว P ในจุดที่เราต้องการจอด หลังจากนั้นให้กดปุ่มยืนยัน พร้อมกับปล่อยเบรก รถก็จะทำการจอดโดยอัตโนมัติ การจอดรถแบบคนขับรถอยู่นอกรถนะคะ ให้เราเลือกไอคอน P ที่แผง control ค่ะ จนรถสามารถที่จะเลือกที่จอดรถได้แล้ว ให้เราเลือก P ที่ตำแหน่งที่เราจะจอดค่ะ หลังจากนั้นให้กดเกียร์ Parking ตรงก้านเกียร์ แล้วลงจากรถ กดปุ่มด้านซ้ายที่รีโมทคอนโทรลค้างไว้ จนกว่ารถจะได้รับสัญญาณ ซึ่งจะมีไฟกระพริบที่หน้ารถ แล้วให้กด double click ที่รีโมท รถก็จะจอดโดยอัตโนมัติค่ะ รถสามารถจอดอัตโนมัติได้ทั้งแบบจอดรถแบบด้านตรงและด้านข้าง สะดวกมากเลยค่ะ
การเรียกรถออกจากที่จอดรถนะคะ ให้กดปุ่มด้านซ้ายที่รีโมทคอนโทรลค้างไว้ จนกว่ารถจะได้รับสัญญาณ สังเกตจากไฟกระพริบที่หน้ารถ หลังจากนั้นให้กดดับเบิลคลิกที่รีโมท รถก็จะออกมาจากจุดเดิมที่เราจอดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ